บุคคลที่จะมีรักแท้ให้บุคคลอื่นได้ก็คือ บุคคลที่มีสติมีปัญญา มีความเห็นถูก ที่จะชักนำบุคคลที่ตนเองคบหาด้วยเนี่ยให้ออกจากความเห็นผิด ซึ่งเป็นสภาพจิตเป็นในเรื่องขององค์คุณที่ดีงามที่อยู่ภายในของบุคคลนั้น เช่น บุคคลนี้เป็นผู้ที่ยังมีความเห็นผิดมาก มากไปด้วยโมหะ มากไปด้วยโลภะ มากไปด้วยโทสะ มากไปด้วยความไม่รู้ เป็นคนมักดื่มสุรา เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนฆ่าสัตว์ เป็นคนโกหก เป็นคนเบียดเบียนแต่ผู้อื่น แต่เมื่อเขาคบหากับบุคคลหนึ่งบุคคลใดแล้ว หรือว่ารู้จักกับบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่มีองค์คุณของความเป็นกัลยาณมิตร บุคคลนั้นชี้นำทางให้เขาน่ะได้มีความเข้าใจถูก จนสภาพจิตที่ดีงามของเขาน่ะเจริญขึ้นจากความเห็นผิดก็กลายเป็นความเห็นถูก สภาพจิตที่ดีงามก็ดีงามเพิ่มขึ้น และทำให้เขานั้นเป็นผู้ที่โน้มเอียงไปที่จะกระทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเพิ่มขึ้น ในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เข้าใจไว้เลยค่ะว่า บุคคลใดก็ตามที่คบหาพวกท่านอยู่ แล้วอยากได้วัตถุทรัพย์สินเงินทอง หวังเกาะยศเกาะตำแหน่ง ถ้าเรามียศตำแหน่งนะคะ หรืออยากได้แต่วัตถุทางโลกกับเรามากๆ บุคคลนั้นไม่ได้มีรักแท้แก่ท่านค่ะ และท่านก็ไม่ควรคบหากับบุคคลเช่นนั้นค่ะ เพราะว่านี่ไม่ใช่กัลยาณมิตรที่ดีที่จะนำเราไปสู่ทางที่เจริญได้ค่ะ แต่เขาคบเราเพื่อต้องการผลประโยชน์จาก